สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมีการพูดเพิ่มเติมนิดนึงครับ ในเรื่องของการทำ Work Breakdown Structure นะครับ เพราะในคลิปก่อนหน้านี้เราได้มีการพูดในเรื่องของการประมาณการระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในงานโครงการไปนะครับ ซึ่งตอนที่เราประมาณการในเรื่องของระยะระยะเวลาและค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปจนกระทั่งถึง Work Package คือการประมาณการแบบ Top Bottom Up นะครับ ซึ่งอันเนี้ยตัว Work Package ที่เรา break down มาเนี่ยมันจะมีผลโดยตรงกับในเรื่องของ time และก็ cost ในโครงการนะครับ คราวนี้เวลาเราประมาณการออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเรารวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยพอเราไปไปเปรียบเทียบระหว่างงบประมาณของโครงการและและระยะเวลาของโครงการ กับการประมาณการของเราในแต่ละ Work Package ที่เราประมาณการออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ครับที่มันไม่สอดคล้องกันคำถามคือถ้าไม่สอดคล้องกันเนี่ยแล้วเราควรจะทำอย่างไรนะสิ่งสิ่งแรกเลยที่ต้องทำการพิจารณาก่อนคือไปดู Project Priority Matrix ครับว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยอะไรเป็น constraint แล้วเรา accept อะไรนะถ้าสมมุติว่า constraint เป็นเรื่องของ time นะตัววิธีการได้มาซึ่งงานของเราเนี่ยเราใช้วิธีการอะไร มันเป็นวิธีการที่ที่ที่เร็วที่สั้น หรือว่าเป็นวิธีการที่ใช้ระยะเวลานาน เราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการได้ไหม หรือว่าถ้าในโปรเจกต์ของเราเนี่ย cost ของเราเนี่ยเป็น constraint หรือว่าเราต้องการ enhance cost นะเราลองกลับไปดูได้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในโครงการเนี่ยตอนที่เราประมาณการในแต่ละ work package เนี่ย work package ไหน หรือว่าชิ้นงานไหนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แล้วเป็นไปได้ไหมที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการได้มาซึ่งงานนั้นๆ หรือว่าชิ้นงานนั้นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับลองลองกลับมาดูในส่วนของอตัวอย่างของ work breakdown structure ที่เราเคยพูดไปนานละนะในเรื่องตั้งแต่ unit เอ่อ unit ที่ สี่ นะครับในเรื่องของการนิยามโครงการนะถ้าลองดูที่ที่ที่เฟรมนะเดี๋ยวลองดูนะตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ตัวอย่างนะครับเฟรมเนี่ยการได้มาซึ่งเฟรมเนี่ยคือเป็นการมี work package เดียว ซึ่งอพอไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันคือมันเป็นการ purchasing อ่าคือเป็นการซื้อซื้อเฟรมมาจบเลยนะแสดงว่าการซื้อเนี่ยไม่ต้องทำเอง มันก็จะใช้ระยะเวลาสั้นกว่านะ แต่ในส่วนของ Camera เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยโอ้โหมีรายละเอียดงานเนี่ยมี Work Package อยู่ สี่ สี่ งานนะซึ่งมีการออกแบบนะทั้งออกแบบคือในเรื่องของ Spec ในเรื่องของ Design นะแล้วก็เป็นการผลิตการทดสอบนะก็จะมีรายละเอียดอยู่มี Work Package อยู่ สี่ Work Package ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไปซื้อสำเร็จมาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาสั้นกว่านะเราผลิตเองทำเองออกแบบเองมันก็ใช้ระยะเวลานานกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่ที่มันสุดท้ายเนี่ย กลยุทธ์หรือว่าวิธีการได้มาซึ่งตัวชิ้นงานหรือว่างานที่เราต้องการเนี่ย ถ้าเรา มันขึ้นอยู่กับ ข้อมูลการประมาณการเนี่ยทั้งระยะเวลาค่าใช้จ่ายมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เราเลือกนะครับว่าเราจะซื้อหรือเราจะทำนะเพราะหลักการเนี่ยการได้มาซึ่งงานเนี่ยมันก็มีสองอย่างครับซื้อกับทำ นะมันมันจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อไอชิ้นงานนั้นๆหรืออุปกรณ์นั้นๆที่เราต้องการงานนั้นๆที่เราต้องการเนี่ยมันมีผู้ผลิตแล้วแล้วเขา ว่ามีผู้ผลิตขายสิ่งที่เราทำคือไปซื้อมาเพราะนั้นเราจะ save ระยะเวลาได้เยอะเลย นะครับอันนี้ไม่ไม่รวมในเรื่องของระยะเวลาในการจัดส่งถ้ามันต้องมาไกลนะครับอันนี้มองง่ายๆก่อนโดยทั่วไป ในการการทำเองกับการจัดซื้อเนี่ยซื้อมามันเร็วกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นถ้าเราถ้าโปรเจกต์ของเราเนี่ย time เป็น constraint หรือว่าต้องการ enhance time เนี่ยเราลองสามารถกลับไปดูได้ครับว่าใน work package ไหน หรือว่าเป็นงานไหนของเราเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการได้ไหมเพื่อให้ใช้ระยะเวลาสั้นลง นะครับ และเช่นเดียวกันถ้าสมมติว่า โปรเจกต์ของเราเนี่ยปรากฏว่า cost constraint หรือว่าต้องการ enhance cost เราก็กลับไปดูครับว่าแล้วอันไหนล่ะที่เราใช้ระยะเวลาเออโทษทีใช้ต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะนะสมมุติว่าเราไปดูงานงานหนึ่งนะสมมุติมันเป็นงาน antenna ละกัน งาน antenna เนี่ยสมมุติว่าเป็นการจ้างผลิตไว้ง่ายคือ สมมุติว่ามันไม่มีขาย นะมันต้องทำตอนแรกเนี่ยมีงานที่ต้องมีสองอย่างคือซื้อซื้อหรือไม่ก็ทำถ้าสมมุติว่ามันไม่มีมันไม่มีขายไว้ง่ายคือมันเป็นงานพิเศษที่มันต้องทำขึ้นมา คำถามคือ ทำเนี่ยมันก็มีสอง option นะก็คือ ทำเองหรือว่าจ้างเขาทำ นะมันก็ย้อนกลับไปดูครับว่าทำเองกับจ้างเขาทำอ่ะอันไหนมันต้นทุนถูกกว่า นะ อันนี้มันก็บอกไม่ได้อยู่ดีนะมันบอกไม่ได้ชัดเจนว่าไหนถูกกว่านะแต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำเองได้ทำเองได้ในที่นี้เนี่ย เมื่อเทียบกับจ้างจ้างเขาทำเนี่ยถ้าเราทำเองได้กับเราไปจ้างเขาทำเนี่ยโดยพื้นฐานทั่วไปนะครับ จ้างเขาทำเนี่ยมันจะแพงกว่าทำเอง นะอันนี้อยู่บนเงื่อนไขที่ว่า ในในบริษัทของเราหรือในโรงงานของเราเนี่ยมันมีเครื่องจักรอุปกรณ์มี facilities พร้อมมีบุคลากรพร้อมที่จะทำนะอันเนี้ยค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าจ้างเขาทำจ้างผลิตนะ ทำไมถึงบอกว่า จ้างผลิตถึงแพงกว่าว่าง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าในการผลิตชิ้นงานสักชิ้นนึงเนี่ยสมมติการผลิตชิ้นงานสมมติผลิตชิ้นงานสักชิ้นนึงเนาะ เราจะผลิตงานชิ้นนี้สักชิ้นหนึ่งนะ ถ้าเราไปซื้อวัตถุวัตถุดิบ ที่เดียวกันกับ ผู้ผลิตที่เราจะไปจ้างเขาเนี่ยแสดงว่าต้นทุนต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยเท่ากัน นะ คราวนี้เวลาไปจ้างเขาผลิตเนี่ยแน่นอนเขาไม่ได้คิดแค่ค่าวัตถุดิบเขาจะคิดค่าแรงนะเขาก็ต้องคิดค่าแรงออกมาด้วยแต่ถ้าเทียบกันกับของเราเนี่ยค่าแรงเรามีไหมเรามีแต่ถ้าค่าแรงของเราเนี่ย เราจ่ายที่เป็นแบบ fixed cost fixed cost ในที่นี้ก็คือเราจ่ายเป็นเงินเดือนนะการที่จ่ายเงินเดือนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณของงานถ้าไม่นับ overtime นะครับ นับแบบปกติก่อนเงื่อนไขปกติก่อน เราจ่ายเขาเป็นเงินเดือนอยู่แล้วเนี่ยเขาทำมากทำน้อยเนี่ยเงินเดือนเขาเนี่ยเท่าเดิม เราไงเราต้องจ่ายอยู่แล้วนะอันนี้มันเป็น fixed cost เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเองค่าวัตถุดิบเนี่ยโอเคยังไงเราก็ต้องจ่ายไม่ว่าจะจ้างเขาหรือว่าเราทำเอง แต่ถ้าเป็นค่าแรง แน่นอนไปจ้างเขาผลิตเขาจะคิดค่าแรงส่วนค่าแรงของเราเนี่ย เราให้งานเขาเพิ่มเนี่ย จากเดิมยังไงเงินเดือนเราก็จ่ายเขาเท่าเดิมอยู่ละอันนี้ไม่ต่างกัน อันนี้เลยมองอันนี้อยู่บนเงื่อนไขก่อนนะครับว่า วิธีการเดียวกันไม่ได้ต่างกันนะแน่นอนค่าใช้จ่ายเวลาเราไปจ้างเขาเนี่ยเขาก็จะคิดค่าแรงที่มันมากกว่า ยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในเรื่องของการจัดส่งนะครับจะส่งชิ้นงานที่เราไปจ้างเขายังไม่รวมถึงค่า ค่า overhead ค่าส่งที่ต่างๆนะครับที่เขาต้องทำงานพวกงานเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยเป็นว่าเป็นงานแอดมินข้างหลังบ้านเขาเนี่ยเขาก็ต้องคิดค่าใช้จ่าย overhead ของเขาด้วย นะครับ อันนี้คือ มีเหตุผลที่ว่า ระหว่างจ้างผลิตกับทำเองอันไหนถูกกว่า นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างที่มันเป็นเคสที่มันถูกกว่าแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะครับว่าไอ้วิธีการในการผลิตของเราของเราของเขาไม่เหมือนกัน นะวิธีการของเราเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เก่าล้าสมัย นะ มันทำให้มีต้นทุนสูงกว่า กับที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาสามารถผลิตและใช้ต้นทุนต่ำกว่าก็เป็นไปได้ครับซึ่งอันนั้นเราก็ต้องไปพิจารณาครับว่า เวลาเราไปจ้างเขาผลิตกับทำเองอันไหนมันถูกกว่า นะครับถ้าเราโฟกัสในเรื่องของต้นทุนนะครับเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการว่าเราต้องการ enhance cost หรือว่า cost เป็น constraint เวลาประมาณการออกมาเนี่ยปรากฏว่า cost ของเรามัน มัน over budget ไปทำจริงๆมันทำไม่ได้แน่เลยด้วยวิธีการนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนจากผลิตเองไปจ้างเขาทำหรือถ้าจ้างเขาทำมันแพงกว่าเราก็ลองปรับมาเรามาทำเองนะครับหรือถ้าซื้อเขามันมีขายมันถูกกว่าโอเคก็ซื้อเลยนะไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องไปทำเองนะครับอันนี้คือเราก็ไปปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับว่าจะซื้อ จะหรือว่าจะทำถ้าจะทำจะทำเองหรือว่าจ้างเขาทำนะครับ อันนี้สำหรับการแก้ไขปัญหา เป็นแนวทางแล้วกันนะครับในการแก้ไขปัญหาตอนที่เราเจอว่าเวลาเราประมาณการออกมาแล้วเนี่ยเป็นแบบไมโครปรากฏว่ามัน over budget หรือว่าใช้ระยะเวลาเกินกว่าระยะเวลาของโครงการที่ที่เราตั้งเป้าไว้หรือว่าที่เราไปตกลงไว้กับลูกค้าหรือว่าผู้อนุมัติโครงการนะครับ โอเคก็โอ้โหพูดเยอะมากเลยตรงนี้ลองไปดูนะครับว่าเราสามารถ apply แนวทางเหล่านี้ได้หรือเปล่าสวัสดีครับ